สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชูชาแนลนะคะขณะนี้นะคะเราก็ออกจากบ้านพักคุณล้อม
พูดแล้วพูดแล้วมันฝน
เราก็มาชมบรรยากาศด้านหน้าบ้านนะคะ ก็
ถุงจักบาท
รู้สึกว่าน่าอยู่มากเลยนะคะ แล้วก็มีร้านขายอาหาร
ผม
นะคะขายไก่ย่างนะคะ
เอา
ขายไก่ย่าง
เอามะม่วง
เด็กน้อยครับ
อ๋อเด็กน้อยอืมสามตัวนั่นนะบอ
<laughs>
ซื้อไปฝากเด็กน้อยคุณเฟื่อง
อ๋อพอเปาจะซื้อไปฝากเด็กน้อยสามตัว
เอ้ยหยุดแล้วนะฮะมันมานอน
อยู่ในสวนนะมันประจำ
อ๋อค่ะ โอ้ย่างย่างแห้งดีจังเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอากระเจียวหวานไปลวก
โอ
เออ้
กระเจียวหวาน
เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ
ตำน้ำพริกปลาร้า
เดี๋ยวซื้อให้ป้าแดงอยู่ด้วยเดี๋ยวซื้อ
ค่ะ นี่นะ
ชิม
เอาไป
คะอันนี้ก็ป้าแดง
ไปลวก
พามาซื้อนะคะ
แล้วเอาสามถุงซะอันนั้น เดี๋ยวให้ป้าแดงหนึ่งถุงไปลวกกินเช้านี่จริงๆหนูปลูกอยู่ค่ะป้าเดี๋ยวค่อยเอามาฝากแต่ยังไม่ได้เป็นดอกหรอกตอนนี้นะ
เหรอ อ่า
กระเจียวเหรอคะอ
อ่าซื้อพันธุ์มาปลูกบ่
ื ม
ค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกสักสองสามปีเดี๋ยวจะได้เอามะพร้าวมาฝาก
ขอบคุณค่ะ จ้ะ
อืม นี่แม่ออฟจะเอามะพร้าวมาฝาก
ครับ บอสปตใจ
ไม่อันนี้เอาให้ป้ามะม่วง
โอ้ใส่ถุงนะคะ
เดี๋ยวจะ
เอามะม่วงไปกิน
มะม่วงก็จ่ายให้แกเลย
เอา
อืมเดี๋ยวเขาจ่ายให้ป้าแดงเลย
กินกินข้าวแล้วนะกินข้าวจะอิ่มแล้วเอาอันนี้
อ๋อใช่
ล้าง
ค่ะ
ค่ะกินกับข้าวที่หลังมันอร่อยเด้
ปากล้างคอ คนแก่มันต้องล้างด้วยของหวาน
<laughs> อืม ย่างไก่แต่เช้านะคะ
เอามะม่วงก็จ่ายให้บอก
กลิ่นหอม
จ่ายให้ค่ะจ่ายให้
อ่าขอบคุณค่ะ เสร็จยังพอยัง
อืม
โอ้พระก็เดินมาแถวนี้อยู่เนาะค่ะเนาะ
มานี่แหละพระ
เดินมาแถวนี้แหละค่ะ
โอ้ได้มันคนก็มารวมใส่บาตร
เดี๋ยวไปดูไก่ย่างนะคะ ไปดูไก่ย่าง
โอ้เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อเดี๋ยวเราใส่บาตรแล้วพรุ่งนี้เดี๋ยวเราไปนึ่งข้าวก่อนวันนี้ยังไม่ได้มีอะไร
โอ้มีแต่โครงเหรอคะ อันนี้ไม้เท่าไหร่คะ
ขามันยี่สิบห้า
ขายี่สิบ
โอ้
ขายี่สิบห้าบาท โอ้ ขายี่สิบห้าบาท เอฟ ซี ดูใหญ่มากเลยนะคะ อืม ตื่นเช้ามาได้กินไก่ย่างน้ำลายไหล นี่นะคะ เดี๋ยวเราซื้อไปทานกับข้าวเหนียวร้อนๆนะคะ
ไปหาเห็ดเนาะ ไปหาเห็ดไปหาปลาทุกเห็ด
เอาอันนี้ไหม
เอาก็บ้าน นาตะโกมนั่นลุงโกมนั่น
โอ้บอกค่ะ
อันนั้นเป็นโคกใหญ่
โอ้
อันนี้โครง
ไปหายากใครไปหามาแล้วเห็นละโงกนะ
ไหนไหน
อืม
นี่เลย
นี่นะคะเนาะ
โอ้อันนี้บอกให้มันโคกมาโอ้
อันนี้แหละ
ยโลน
ก็ไปซื้ออยู่เมื่อวาน
นี่นะคะ
มาซื้อ
ดูไก่ย่างนะคะไม้ยี่สิบห้าบาทกับไม้ละสิบบาท
ไว้รักกับพี่เสือ
โอ้ ถูกมากเลยค่ะเอฟซี
เดี๋ยวเดี๋ยวสายๆก่อนเมื่อวานนี้ก็สังเกตอยู่บ้านสามสี่หลังพับพายพับพา
<laughs> อ๋อเข้ามาในนี้ใช่ไหมคะ
เนี่ย ลงไปในซอยหัวซอยหัวมุมอ่ะ
อืม
เลยไปแล้วมันก็จะมีบ้าน หลังหนึ่งหลังสองหลังสามหลังสี่ก็ใช่แล้ว
ใช่ค่ะหนูก็
โอ
บ้านแอนน่ะ
สังเกตอยู่โอ้มัน
้
อ่า
เหมือนหนูเคยมา
ใกล้ๆทางเข้า
อยู่ขวามือ
ค่ะ
ตรงนั้นล่ะ
ใกล้ๆทางเข้า
ตรงทางเข้าบ้าน
มันจะมีไอ้ ที่โล่งๆไงบ้านเขาก็ติดที่โล่งๆนั่นแหละขวามือ
อืม
อืมใช่
ค่ะ
นั่นแหละบ้านตะโกม
ก็สังเกตอยู่ค่ะเมื่อวานว่าเหมือนเคยมาอยู่ตรงนี้
อ่า
จำได้เนาะตั้งนานแล้วก็ยัง
จำได้จำได้จำชื่อได้แค่นั้นก็คือโอเคละ
คุ้นคุ้นคุ้นอยู่เนาะ
เนาะอืม
ไปไปพ่อ
ไป นี่นะคะ
ประเดี๋ยวก็ที่แรกไม่อยู่
ไป
ที่ละวัน
ล้อมยังนอน
ไปไหน
ยังนอนอยู่
อยู่
อ๋อ เป็นไร
โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นรถ
แกชอบตื่นสายแล้วจะสายก็ค่อยไป
เพื่อที่ไปชุมชน ยูทูบเบอร์นะคะ
ตกแล้วบอก
อ่า
เนี่ยนะคะ
ไปยกยอ
อ่ะพ่อเปาก็ซื้อไก่ย่างเราก็ซื้อเหมือนกัน
ฝนตกไปยกยอยังไม่ได้หรอกฝนไม่แรง
ยกยอไม่ได้
นะคะ
แต่ถ้าวันนี้น่าจะมืดเนาะเดี๋ยวเราไป
เราก็ซื้อเหมือนกัน
ยกยอกับปลาแดง
ตกวันนี้
โอ้
พรุ่งนี้ไม่แน่อาจจะไปได้
นี่เด้นี่มันครึ้มอยู่ค่ะวันนี้
โอ้
อืม
โอ้แม่ออฟจะไปยกยอด้วยเหรอคะ
ถ้าตกวันนี้ถ้า
ไปไปถ้า
วันนี้
ตอนกลางคืนนี่พรุ่งนี้ไปเลย
ฝนตกแรงเดี๋ยวเราไป
โอ้
ไปด้วยกัน
ไปด้วยกันนั่นแล้วให้
หมดนี่แหละ ทำคอนเทนต์ดีไงยกยอ
ให้ป้าแดงยืนดูเรายกดีกว่า
ถ้าฝนตกก็ขอบายเด้อ
ยอน่ะเยอะแยะถ้าจะยกน่ะ
ใช่ใช่ อายอเยอะแยะแกมีครบหมด
<laughs>
โอ้ยมีทุกชุดละเก้าศอก
โอ้
ปาด
แปดศอกเจ็ด
ปาด
โอ
ศอกโอ้โห
โอ้
เอาปลาให้ญ่เด้ออย่าเอา
มีแต่อันชอบ
มีหมด
ปลา
ชอบอะไรยกพอดี
<laughs>
เนาะไม่เอา
แต่ไม่รู้ใครจะยกขึ้นหรือเปล่า
เอาหลายศอกแล้วค่อยจะเอา
ไม่ใช่ยกยอแล้วตกไปในน้ำตุ๋มแต้มต๋อมแต้ม
มันจะได้ออก
เอาเก้าศอกคนแล้วมันสิได้หลาย
เออ โอ้มันจะได้ปลาใหญ่
โอ้ยเหมาะมากเลย
อยากได้ปลาใหญ่
ฝนไม่แรงมันก็ไม่ได้ถ้าฝนแรงเนี่ยได้
นี่นะคะบ้านป้าแดงก็มีสองหลังนะคะหลังนี้ก็ได้เนี่ย
อืมนี่นะคะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนะคะเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถกันนะคะ นี่
ตามลูกสารน้ำหาง
ป้าแดงก็พาไปซื้อกับข้าวนี่ก็บ้านป้าแดงนะคะ
แล้วก็จะไป
บ้านหลายหลังเลยนะคะนี่ก็บ้านป้าแดงนะคะ
ข้าวเราเพื่อน
จะเข้ามาอยู่นะคะป้าแดงเนี่ย
นี่ก็ป้าเป่าเอารถออกแล้วนะคะเอารถออกแล้ว นี่นะคะก็ สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีนะคะ บาย